สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เมย์ก็จะมารีวิวโต๊ะตามคำขอนะคะ ก็จะมาดูส่วนนี้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นบัญชีที่เก็บเงินนะคะ ก็เป็นของแถม ตรงนี้เป็นของแถมนะคะ ก็จะเป็นถุงซิปล็อก ถ้ามีใครสั่งเยอะก็จะใส่ให้นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกที่ของเหลือเป็นสกุชี่ของแท้นะคะ ก็มีตามนี้เลยนะคะ ไส้กรอกเนี่ยเออใช่ค่ะ ก็เป็นไส้กรอกยืด ฮันนี่โทสต์ ป๊อปคอร์น ปลาไทยากิ เอแคร์ หมียาว ก็ป๊อปคอร์นอีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็แพนเค้ก แล้วก็มีเป็นตัว นี้ก็จะเป็นพวกติดจองนะคะ มีอยู่สองชิ้น นี่ก็จะเป็นสกุชี่ของไม่แท้นะคะ นี่ก็จะเป็นสกุชี่ไซส์ medium นะคะ ก็ราคานะคะ ถ้า ราคานะคะก็สามารถไปไปหาในในไลน์ก็ได้นะคะ ก็ ไอ ดี ไลน์ตามชื่อคลิปนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็สกุชี่ของแท้นะคะ เดี๋ยวพี่เมย์